ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 29 ตุลาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันพุธ ลงสนามกันทั้งหมดถึง 5 คู่ครับ และ 2 คู่เหมือนเดิมที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องในวันนี้ครับ คู่แรกเป็นทางด้าน Washington Wizards ทีมพ่อมด ดวลกับ Philadelphia 76ers 6 โมงเช้า และ 6 โมงครึ่งครับ ก็เป็นลูกบอลไฟ Miami Heat เจอกับทางด้าน Charlotte Hornets ครับของลาเมโลบอลครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ครับ ก็ไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับ ก็กราบขออภัยด้วยในความผิดพลาดครับ โดยที่คู่แรกฟิลาเดลเฟีย 76ers เจอกับออร์แลนโดเมจิกครับ ซึ่งปกติออร์แลนโดเมจิกก็จะเป็นบาสที่ทำสกอร์ได้ค่อนข้างต่ำครับ แต่เกมนี้ก็เรียกได้ว่ายิงกันแบบบ้าเลือดครับ ก็จบไปด้วยสกอร์ 136 ต่อ 124 ฟิลาเดลเฟียชนะไป 12 คะแนนครับ สกอร์สูงรวมกันถึง 260 แต้มครับ ก็ข้ามฟากไปแบบถล่มทลายครับ คู่แรกก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่ผิดพลาดไปครับ คือนกกระทุงนิวออร์ลีนพิลิแคนเจอกับบอสตันเซลติก ซึ่งในคู่นี้ครับสกอร์สูง 232 ครับ แต่เล่นไปเล่นมาครับ ครึ่งหลังก็เป็นทางด้านนิวออร์ลีนพิลิแคนครับทำสกอร์ได้ค่อนข้างน้อยมากครับ ก็เลยทำให้ผลรวมของคู่นี้ครับ จบกันที่สกอร์ 122 ต่อ 90 เท่านั้นครับ จบที่ 212 ไม่สามารถข้ามฟากราคาเปิดได้ ยังโชคดีที่ในช่องน้ำเงินครับ ก็มาครบทั้ง 3 คู่ ส่วนในช่องแดงก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับ ไปแก้ตัวที่เช้าวันพุธคู่แรกวอชิงตันวิซาร์ดเปิดบ้านเจอกับฟิลาเดลเฟียครับ โดยวอชิงตันชนะ 1 แพ้ 2 ครับ ส่วนฟิลาเดลเฟีย 76ers ชนะ 3 แพ้ 0 เรียกได้ว่าฟอร์มดีเหลือเชื่อครับ โดยเจ้าบ้านวิซาร์ดนำโดยบ๊อบคาริงตัน ซีเจแม็กคอลลัม แล้วก็คริสมิดเดิลตันครับ Power Forward ชุดวงในคีชอนจอชครับ แล้วก็อเล็กซาเป็นเซนเตอร์ ผู้เล่นบาดเจ็บมีไบเล่าคูลิบาลี ส่วนฟิลาเดลเฟียครับสถานะของโจเอลเอมบีต้องรอเช็ควันต่อวันครับว่าจะลงสนามมาเป็นเซนเตอร์ของทีมได้หรือไม่ ถ้าลงไม่ได้ก็จะเป็นหน้าที่ของอเดมโบนาส่วนผู้เล่นคนอื่นๆก็ยังอยู่กันครบครับ ขาดแค่พอจอร์จเท่านั้น โดยจะมีไทริสแม็กซี่เป็นตัวนำทีมครับ VJ Edgecombe เคลลี่อูเบรจูเนียครับ แล้วก็จาบารีวอลเกอร์เป็น power forward เทียบฟอร์มกันแล้วคู่นี้ก็ถือว่าซิกเซอร์ดูดีกว่าครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เป็นบาสเที่ยวแน่นอนไม่ได้ทั้งคู่ครับ สกอร์สูง 236 น่าสนใจกว่าเลือกฝั่ง ไปกันอีกหนึ่งคู่ครับ ลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับ เปิดบ้าน FTX Arena ต้อนรับการเยือนของ Charlotte Hornets โดยลูกบอลไฟนำโดยทางด้านนอร์แมนพาวฟอร์มดีเหลือเกินครับ รวมถึงแอนดรูว์วิกกินส์และก็แบมมาเดบยอ โดยมีเซนเตอร์ดาวรุ่งฝรั่งเศสอย่างคิเลนแวร์เป็นคนคอย rebound ใต้แป้นให้กับไมอามี่ ตัวถือบอล point guard เดเวียนมิเชล ผู้เล่นบาดเจ็บมีเทอร์รี่โรเซียครับ แล้วก็ไทเลอร์ฮีโร่มือสกอร์ 3 แต้ม ส่วนชาร์ลอตฮอร์เน็ตครับ ลงเล่นไปแล้ว 3 เกมชนะ 2 แพ้ 1 นำโดยซุปตาหน้าหล่อลามิโลบอลครับ โคลินเซ็กตัน คอนคเนเปิลครับ ไมล์บริดเจตและไรอันคาวเบรนเนอร์เป็นเซนเตอร์ดาวรุ่งที่น่าจับตามองครับ ผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีโจสกรีนครับแกรนท์วิลเลียม แล้วก็เบรนดอนมิลเลอร์ คู่นี้เทียบฟอร์มกันแล้วก็ถือว่าสูสีครับออกสตาร์ทซีซั่นนี้ได้ดีพอๆกันครับ แต่วันนี้ขอซื้อเกมในบ้านของลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับ ช่วงหลังก็เรียกได้ว่าเข้าฝักเข้าฟอร์มกันทั้งทีมครับ เป็นบาสระบบ วันนี้ 5 แต้มใน FTX Arena เป็นราคาที่สมเหตุสมผล ทัศนะจารย์เจ 29 ตุลาคม 2025 ผมให้ไว้ 2 คู่ในช่องนี้ครับ Washington Wizards เจอกับฟิลาเดลเฟียไปสกอร์สูง 2-3-6 ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ ชอบลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทมากกว่า น่าจะดับซ่าทางด้านลามิโลบอลได้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ